สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Asean Vision ค่ะ รายการที่จะทำให้คุณก้าวทันการเปลี่ยนแปลงและพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนอย่างเข้มแข็ง กับดิฉันนิลุบลไซงามค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ มีกิจกรรมที่สำคัญสำหรับชาวอาเซียน สอง งานใหญ่ด้วยกันค่ะ โดยงานแรกนะคะจัดขึ้นที่กระทรวงการต่างประเทศกับงานวันอาเซียนเดย์ ถือว่าเป็นการฉลองครบรอบ สี่สิบเจ็ด ปีการก่อตั้งสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าอาเซียน ซึ่งในปีนี้มีความพิเศษนะคะ เพราะว่ามีการครบรอบ หนึ่งร้อย ปี ดอกเตอร์ถนัดคอมัน ปูชนียบุคคลสำคัญของไทยที่ร่วมลงนามในปฏิญญากรุงเทพ เอกสารสำคัญในการก่อตั้งอาเซียนนั่นเองค่ะ และอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะ เกิดขึ้นกับผู้ที่จัดหาหนังสือดีๆให้เราอ่านค่ะ กับการประชุมบรรณารักษ์แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครั้งที่ สิบหก ซึ่งปีนี้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพในการประชุม ไปติดตามทั้งสองกิจกรรมนี้ได้จากรายงานค่ะ วันที่ แปด สิงหาคม เป็นวันครบรอบการก่อตั้งอาเซียน โดยทุกปีกรมอาเซียนกระทรวงการต่างประเทศ จะจัดกิจกรรมเพื่อเฉลิมฉลองโอกาสนี้ และเป็นการเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง เกี่ยวกับความร่วมมือในกรอบอาเซียน และการรวมตัวเพื่อเป็นประชาคม เตรียมความพร้อมในการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนให้แก่ทุกภาคส่วนในสังคมไทย
วันก่อตั้งอาเซียนเราก็ ถือโอกาส จัดกิจกรรมเพื่อให้ประชาชนทุกภาคส่วนได้ตื่นตัวเกี่ยวกับอาเซียนอีกวาระหนึ่งนะแล้วก็ในโอกาสเดียวกัน ก็พยายาม จัด กิจกรรมให้เยาวชนซึ่งจะเป็นอนาคตของอาเซียนเยาวชนของไทยเราซึ่งจะเป็นอนาคตของอาเซียนให้เขาสามารถ รับรู้รับทราบข้อมูลแล้วก็เตรียมความพร้อมตั้งแต่ยังอยู่ในวัยเด็กอยู่ครับ
สำหรับกิจกรรมในช่วงเช้าประกอบด้วยการแข่งขันตอบปัญหาเกี่ยวกับอาเซียน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ซึ่งได้รับความสนใจจากโรงเรียนทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด ส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันมากกว่า หนึ่งร้อย แห่ง
พลิ้วลู่ลมโบกสะบัด
ดีใจ แต่ว่าก็
ใต้ ธงที่สวย
มีผิดหวังบ้างเล็กน้อย เพราะว่าส่วนใหญ่จะตั้งเป้าหมายไว้ว่าเอาให้มันได้ที่หนึ่ง แต่วันนี้ก็ดีใจครับได้ที่สอง
วันที่เรามาพบกัน อาเซียนเป็นหนึ่งดัง
นอกจากนี้ยังมีการจัดนิทรรศการเพื่อให้ความรู้ในมุมมองต่างๆเกี่ยวกับอาเซียน และมีกิจกรรมให้เด็กๆร่วมสนุก เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับประชาคมอาเซียน ผ่านสื่อและกิจกรรมที่น่าสนใจ
ให้สังคมนี้มีแต่แบ่งปัน
ก็วันนี้ก็ที่กระทรวงการต่างประเทศที่จัดขึ้นเนี่ยก็รู้สึกดีนั่นแหละค่ะอ่าเพราะว่าได้มาร่วมกิจกรรมได้มาเจอเพื่อนต่างโรงเรียนด้วย แล้วหนูก็ที่เดินเข้ามานี่ก็มีหนูคนเดียวที่คุมฮิญาบ <laughs> ก็รู้สึกตื่นเต้นรู้สึกนิดนึง
เป็นวันที่มีความสำคัญนะครับผมทำให้เราได้รู้กับพวกเพื่อนบ้านแล้วก็เหตุการณ์ต่างๆในอาเซียนนะครับผม
เข้าเมืองตาหลิ่วเราก็ต้องหลิ่วตาตาม เราต้อง รับรู้วัฒนธรรมของเขาว่าอะไรอะไรอะไรถูกอะไรไม่ถูก ถ้าเราศึกษาแบบนี้แล้วเราก็สามารถอยู่ร่วมกับทุกคนที่อยู่ในอาเซียนได้ครับ
Raise our flag high sky.
และในช่วงบ่ายเป็นกิจกรรมที่เน้นกลุ่มเป้าหมายในวงกว้างมากยิ่งขึ้น ไม่เฉพาะในระดับเยาวชน โดยเป็นความร่วมมือระหว่างกรมอาเซียนและสมาคมอาเซียนแห่งประเทศไทย ในการจัดการเสวนาทางวิชาการ ในหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับอาเซียน ซึ่งในปีนี้จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เป็นพิเศษ เพื่อฉลองโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อย ปี ของพณท่านพันเอกพิเศษดรถนัดคอมัน อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ซึ่งเป็นผู้ริเริ่มและมีบทบาทในการก่อตั้งอาเซียนเมื่อ สี่สิบเจ็ด ปีที่แล้ว ภายใต้ชื่องาน หนึ่งร้อย ปีดรถนัดคอมัน ย้อนอดีตสู่อนาคตประชาคมอาเซียน สำหรับประเทศไทยมีการเตรียมความพร้อมเพื่อเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ได้แต่งตั้งคณะกรรมการศูนย์อำนวยการเตรียมความพร้อมประเทศไทยในการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน เพื่อเป็นกลไกหลักในการประสานงานระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการเตรียมความพร้อมไทยในสามประชาคม ได้แก่ประชาคมการเมืองและความมั่นคง ประชาคมเศรษฐกิจและประชาคมสังคมและวัฒนธรรม โดยนโยบายของคสช.จัดทำยุทธศาสตร์การเข้าสู่ประชาคมอาเซียน แปด ด้าน เช่นการเสริมสร้างความสามารถในการแข่งขันของสินค้าบริการ การค้าและการลงทุน การพัฒนาคุณภาพชีวิต และการคุ้มครองทางสังคม รวมถึงการพัฒนาทรัพยากรบุคคลเป็นต้น นอกจากนี้ยังมีประเด็นเร่งด่วน สิบ เรื่องที่ต้องดำเนินการก่อนเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เช่นการสร้างความรู้เรื่องอาเซียน การพัฒนาบุคลากรภาครัฐ การพัฒนาด่านและเมืองชายแดน รวมถึงการพัฒนาด้านการศึกษาเป็นต้น ขณะที่อีกหนึ่งกิจกรรมนั้นเกิดขึ้นโดยประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ ในการจัดการประชุมสภาบรรณารักษ์แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครั้งที่ สิบหก โดยสภาบรรณารักษ์แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือ Congress of ASEAN Librarians ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อความร่วมมือในการพัฒนางานห้องสมุด ระหว่างประเทศสมาชิกอาเซียนทั้ง สิบ ประเทศ รวมไปถึงประเทศสมาชิกสมทบคือติมอร์เลสเต ซึ่งในการนี้มีการจัดการประชุมสามัญและการประชุมวิชาการ เพื่อสภาบรรณารักษ์แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทุกๆ สาม ปี โดยประเทศสมาชิกจะหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกันเป็นเจ้าภาพ และมีการจัดการประชุมต่อเนื่องกันมาแล้ว สิบห้า ครั้ง และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ ประเทศไทยได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพจัดการประชุม ภายใต้หัวข้อห้องสมุดเพื่อความก้าวหน้าที่ยั่งยืน ซึ่งการประชุมดังกล่าวนี้เป็นผลดีต่อความเจริญก้าวหน้า ด้านวิชาบรรณารักษศาสตร์และสารนิเทศศาสตร์ อีกทั้งยังส่งเสริมพัฒนาการด้านห้องสมุดทุกประเภท ทั้งในด้านการบริหารงานเทคนิคและการให้บริการ และกลุ่มผู้ใช้ห้องสมุดจะสามารถได้รับผลประโยชน์จากบริการห้องที่ดีขึ้น เป็นการเพิ่มพูนสติปัญญา ส่งผลต่อการพัฒนาประชากรของประเทศในภาพรวมได้ดียิ่งขึ้น
การที่เราได้ข้อมูลจากหอสมุดในอาเซียนเนี่ย ก็เป็นการเพิ่มองค์ความรู้ ทั้งทางด้านวัฒนธรรม ด้านวิทยาศาสตร์ ด้านองค์ความรู้ต่างๆ ตรงเนี้ยประเทศไทยเราก็จะได้ ความรู้เพิ่มเพิ่มมากขึ้น มีการแลกเปลี่ยน ความรู้ด้านหอสมุดระหว่างกัน แล้วก็มีการเชื่อมโยงในการสืบค้นข้อมูลระหว่างประเทศสมาชิกอาเซียนด้วยกัน แค่นี้เราก็ได้ประโยชน์สูงสุดแล้ว เพราะว่ามันนำไปใช้ในสถาบันการศึกษาประชาชนทั่วไป หรือแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ซึ่งสามารถที่จะเชื่อมโยงทั้งสิบประเทศ
งานด้านห้องสมุดนี้ถือว่าเป็นการรวบรวมขององค์ความรู้ รวมทั้งสหวิทยาการต่างๆไว้ เพราะฉะนั้นงานห้องสมุดจึงมีความสำคัญยิ่งในการพัฒนาด้านบุคลากร และที่สำคัญในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประเทศไทยต้องก้าวเข้าสู่ความเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ไปพร้อมๆกับประเทศสมาชิกทั้ง สิบ ประเทศ นี่จึงเป็นวาระสำคัญของวงการบรรณารักษ์และห้องสมุดของประเทศไทย ในการสร้างความร่วมมือที่สอดคล้องกับบริบทของประชาคมอาเซียน สำหรับผู้ที่สนใจสามารถศึกษาข้อมูลได้ตามเว็บไซต์ หรือที่ศูนย์ข้อมูลการประชุมสภาบรรณารักษ์แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สำนักหอสมุดแห่งชาติ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก สอง ห้า หนึ่ง เก้า สอง ในวันและเวลาราชการ ช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามเทศกาลแห่งความกตัญญูของชาวเวียดนามค่ะ